อันนี้ของเราปะ
ของเราของเราเนี่ยของเรา
แต่ไปสี่แล้วปะ
เหลือ
อุ้มหมอเคสเนี่ย
เหลือสามเคสละ
มันมันมีวนลูปโรงพยาบาล
อันนี้คือเพื่อนมันไง
ไว้พรุ่งนี้พักบ่าย
จูเนียร์ไง เหลือสองเคส
เอาหมดเอาหมด
หนึ่งครับอยู่ผมหนึ่งครับอยู่ผม
หมด ภาคบ่ายเหลืออุ้มเคสเดียวอ่ะ
อยากให้เล่นตอนบ่ายเหรอ
ไปเดิมพันเพื่อนเอานี้เสร็จแล้วก็ได้
เออเฮียตีบงตีบ่ายน้อย
เจอเจอเจอมันกำลังไปกระลาดสองคน
โอเค
เออกูกำลังกลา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 ง
กูไม่มีนะแต่กูไปช่วยตีได้
ห่อกูมีห่อเพื่อนกูมีห่อ
ร้านไหนที่เรา
กันไม่มีห่อ
กระลาดกลางกระลาดกลาง
ร้านพี่กำลังไป
เยอะไม่มีถุงศพไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เอกรอดจังหวะน่ะ
รอดแล้ว
ชั่วโมงเดียวไปละไปอยู่คุก
ทีซีครับสกอร์เท่าไหร่แล้ว
สายยิมแล้วขับเกมเช่
คู่นะครับกำลังรวมอยู่ครับ
สายสี่โดนไปเท่าไหร่แล้วครับ
ของสายสี่หกครับ
หกแล้วเหรอครับ
ครับผม
แม่
น่าจะมั้งครับ ใช่ผม
ว่าไง
ผมแก้แผนอยู่เดี๋ยวเจอผมแน่รอบนี้ผมจะแก้แผน
แก้เลยพี่โอ้โหเราจะเออเวียบอ่ะ
เอ้ยมึงไปไหนล่ะไอเด็กเฮีย
ออกมาละ
เดี๋ยวกูส่งวิลลี่อยู่กับมึงก็ได้ถ้ากูไม่ได้ไปอ่ะ ตัวแทนไหม เดี๋ยวกูตี ASAP เอาวิลลี่อยู่มึง
แก๊งอ่ะ
แม่แล้ว อุ้มอยู่ดีๆ เจอฮอนะครับมีคนขับสวนมาครับใครครับเนี่ย
เจอนะ เจอนะ
เด็กสองครับพี่ชาย
อ๋อ
วายเฮียไอ้แก๊งโดนอุ้ม
เล่นอยู่
ไปว่าไปว่าเขาทำไม
ไม่กูบอกแก๊งมึงอ่ะโดนอุ้มไอ้สัตว์
หลัดหลัดกลางตายหนึ่ง กำลังห่อ
ลายกลางลายกลางไปดูลายกลางนี่ดูลายกลางนี่ลายกลางกำลังเดือด เอาแล้วไปชนเหลือนอะไรอ่ะเฮ้ย
ออกแล้วใช่ไหมออกแล้วใช่ไหม
ออกออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เออนู่นนะห้าแปดนะ
เอ้ยตอรอกำลังไปนะกำลังกลาง
เพื่อนพี่ไปอยู่ด้วยหน่อยพี่
มารีบไป
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใครใครโดนไล่นะไหนโดนอ่ะ
ไหนไหนไหน อยู่อยู่ใน
อะไรพ่อมึงใช่หรอ ฮะ
เอาพี่เอาไปอยู่ด้วย
เรียกป๊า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  ป๊าป๊า
เฮ้ยคุยคุยสาวเลยไหมคุยสาวเลยนี่ไง
ไหน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
มึงไม่เห็นเหรอ
เอา
อะไร
เย็นครับ
เนี่ย
เลขกระเป๋าหนึ่งหกแปดครับ เฮ้ยนายโดนฮอ
มึงตาบอดแล้วเปล่าวะ
หน้ากระหลัก
เฮ้ย ซาเวทกระลากกลางสองตัว
แกโดนฮอแท็ก
มาเอาดี
อ๋อพี่ฮอแท็กอีกแล้วสองรอบ
สามตัวสามตัว
ได้กี่เคสอ่ะ
สี่ตัวบอกไปสี่ตัว สี่ตัว
ตัวละ ซื้อกาแฟอยู่ไอ้เหี้ย
ตลอดพี่ข้างหลังพี่
น่าจะน่าจะเกินห้านะน่าจะเกิน
ไปเดี๋ยวบังให้
ไอ้ยอุ้มอีกสี่เคสพอละ แต่ว่าอุ้มไว้อุ้มไว้เดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะเผื่อความพลาด
เฮ้ยกูโดนเพื่อนมันตาม
ไปน่าจะเกิน
อยู่ร้านร้านรถ
รถโอเค
ไปทางโรงพยาบาลละ
อุ้ยหน้าทีทีสองคันหน้าทีทีสองคัน
แต่อย่างหนึ่งนะ
ตู้ปลาใช่ไหม
มันมันไล่กูมาไล่ไอ้มาแตงมาแตงไก่อัตตันรีบมาดีรีบมาดี
ตำรวจสองคัน
ฮอตกไปแล้ว
สี่ห้าเคสเนี่ย
พี่โอม
เพื่อนมึงช้าจัดเลยไอ้วิลลี่ช้าแบบช้าเลยอ่ะ
ลาก
รอรอรอยิงคนขับฮอด้วย
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยมามาสองศพเลย
อ่าโรงโรงขายของเก่านี่ไงโอ้โหเต็มเลย
โอ้ย
รอเริ่มเทคสองก่อน
ช่วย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 กูด้วยช่วยกูด้วยเทล่าขาวเทล่าขาวพวกมันอีก
ลงซ่อมสิ
ข้างบนข้างบน
เหินไปเหินไปเหินเหินไปซ่อมไปเหินไปซ่อมไปมึงใส่แว่นปะไอ้วิลลี่มึงใส่แว่นปะ
กำลังตำรวจที่ไหนตำรวจกำลังไปตลาดกลางนะ
มึงใส่แว่นปะ
เมื่อกี้มันไม่เห็นก็บอกให้อะไร
ไม่มึงใส่แว่นเปล่ากูถามไม่กูถามว่ามึงใส่
อะไร ไม่ได้ใส่
ไปหาแว่นตัดซะนะไอสัตว์
เอาไหนให้ช่วยตรงไหนบอก
เหี้ยคอมเกมไปอีกคน
โอ้ยมันอะไรมึงจะ
เออ
มึงอย่างนานเลยนะ
ผมก็เพิ่งห่อได้ห้านาทีเอง
โอเคค่อยๆค่อย
ผักของใครของเขาปะใช่ปะวะ
ใครเขาพึมพำอะไรในบอวะไอสัตว์กูฟังไม่รู้เรื่องแล้วแบบกูฟังไม่รู้เรื่องพูดใหม่ดิ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไปตรงไอ้เหี้ยจุกแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเออเดี๋ยวตัดเหรอให้
เอาจังหวะกับคนปน
มึงหอบไปเหรอแต่กูอุ้มศพอยู่นะ
ลงมาแล้วแคส
ชนเหรอ
พี่อยู่ไหนกันอะ
เทคสองเหรอบิ๊ก
มันอยู่นอกรถมันควรจะตอบมึงมั้งไอสัตว์
ไปซาบะไอ้มันนั้นเนี่ย
มึงนี่โง่ได้ไข่วะ
ไปส่วนเออมีคนรอ
ห้องมาเหรอ
ไอ้ฮอสีชมพูไอ้เหี้ยหลังนะใครแม่นๆยิงมันเลยเดี๋ยวเทคสองเริ่มปั๊บใครแม่นก็ยิงมันเลยรอเริ่มก่อนนะรอเทคสองเริ่ม
บิ๊กเทคสองเหรอบิ๊ก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทางตำรวจได้ปะ
โอ้ยเทคเทคสองเหมือนเดิมเทคสองอีกรอบเดิม
เอ็งแอสตันดันนี่ไม่ใช่ของเราใช่ปะ
ไปละโชคดีว่ะ
มึงไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
ค่าชมพู
ช่วยไม่ช่วย
ตามไปละ
แล้ว เอฟ เอ็ม เจ สีดำอ่ะ
เราเราเราอุ้มกี่เคสพี่ตอนนี้อุ้มกี่เคส
เราได้ไปหกเคสแล้วนะ
เจ็ดแล้วป่ะไอ้ซัมเมอร์นี่ใครเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไอ้ซัมเมอร์นี่ซาเวทพี่ซาเวท
ถามมาแล้วได้หกเคสแล้ว
อ๋อรู้รู้รู้เยอะนะมึงเนี่ยผู้หญิงปะคนนี้
ใช่พี่ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อโอเคน้อง
เป็นไงอ่ะไนท์
อยู่ไหนอะห้องสอนออยู่อยู่
ข้างหลังเมื่อกี้เสียงปืนไง
นี่อยู่ข้างหน้า
เอฟ เอ็ม เจ ก็เขานะนั่งสองแล้วก็มี
โดนฮอแท็กไปที่ผมโดนไประ
เบิด
เจอไหนบอกนะตอนเนี้ย
ขาว
ต้องเทรดต้องเทรดบอกเลยต้องเทรด
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เขาเขา
ขำหน่อยพี่พิงขำหน่อยพี่
เฮ้ยลืมกินข้าว
ไปแล้วกัน
กำลังไปแต่ไกลอยู่นะ
เอาอุโมงค์ได้ปะ
เฮ้ยอย่าโทษโทษโทษกูไม่น่ายิงเลยสัตว์
พยายามสลัดฮออยู่
วายเฮียโดนเขาหลอกไอ้ควายโง่ชิบหายเลยสัตว์
ก่อนที่ตำรวจมันจะมาพี่
ตำรวจอยู่แถวไอ้
จะมาให้กำลัง
ไอ้ร้านซื้อรถมือหนึ่งเยอะนะไอ้พวก
ด่าตั้งแต่ขึ้นรถอะยังไม่หยุดด่า
เดี๋ยวไปลงสไปเดอร์ตามไปรอก็
หมดกำลังใจเล่น
ได้เลยเหรอ
ผมเปลี่ยนรถเลย
ไปเดอร์
พี่พิงอยู่บ้าน
มึงไปตายไป
ไกลอ่ะ
ไอ้เฮีย
พวกโรคซึมเศร้านี่กระโดดตึกตายไปแล้วเนี่ย
มาทางบ้าน
มึงโดดสะพานเถอะไปตึกไกลไปเอาสะพานเนี่ยใกล้สุดละ
ตรงในเมืองไปหน่อย
สองแล้วพี่เจอตำรวจแล้ว
ตั้งแต่ขึ้นมาคำพูดแต่ละคำแบบเออสู้ๆเว้ยไม่มีอ่ะด่าไม่หยุด
ใครโดนไล่อยู่ปะ
กลัวไงกลัวโดน
แล้วอยู่พี่สไปเดอร์อ่ะ
ไปเดอร์
ไปไหนต่อ
กูอยากรู้ว่าคนอย่างมึงเนี่ยฟังเพลงแนวอะไรวะไอ้เฮียวิลลี่
เดอมองไม่เห็นเลย
ถ้าอย่างเฮี้ยๆผมบอกเลย
มึงฟังอะไรวะ
อยู่ไหน
เราไปลงบ้านดีจี
ไอคอมไอคอม
ไม่รู้จะรอด
เพลงที่เพลงที่มึงให้กูฟัง
แล้วพี่อยู่เขาบ้านดีจีนะตอนนี้
แม่ชำรุด
อันนั้น
ไอ้เลยละ
อะไรนะ
แม่ชำรุด
โอเคฮอกู
แม่ชำรุดคือเหี้ยอะไร
ซาเวดดีจี
ลงดิ
ยิงยางกูทันทีเลย
กูอยู่ปั๊มดีจีแล้วกลัวขึ้นไปทางบ้านดีจีเหรอ
พี่กำลังลงไปทางสนามบอล
แล้วเห็นแล้ว
ไอ้ที่นี่หล่อหลอกจัด
เฮ้ยทิ้งห่างอยู่นะ
มึงโง่เขาไม่ได้ล้อหรอกมึงโง่
ดีจีกูกำลังจะโดนนะเพื่อนเขาดีจีแตกสอง
ให้กูช่วย
เอ้านี่ถ้าลงมาอุ้มเพื่อนนี่ได้เพื่อนแล้วนะเนี่ยนี่ได้เพื่อนแล้วเนี่ยถ้าลงมาอุ้มเพื่อนแล้วไปเนี่ยได้เพื่อนแล้วเนี่ย
เฮียจริงๆเคสกู
ได้เพื่อนแล้วนะเนี่ย
เคสกูเดี๋ยวกูยื้อเวลาเองเพราะว่าเคสกูเพิ่งห่อใหม่
ได้เพื่อนแล้วนะเนี่ย
เคสกวนนาทีอะ
เทรดได้ป่ะพี่เทรดได้ป่ะ
พูดเฮียอะไรตอนกูกำลังย้อนกลับไปหาเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาช่วยเคสนี้เดี๋ยวกูรอดตำรวจไปเยอะๆพัน
ไม่พี่อยู่
กูโดนตามอยู่พี่อยู่เขา
นะ